เป็นอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงเช้าเช้ากับสองสาวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ <laughs> คุณแม่ก็กำลังทำความสะอาดนะคะ ยังไม่เสร็จเลย กำลังกวาดอยู่ได้ยินเสียงน้องนาตยาร้องเรียกคุณแม่ ไม่รู้เรียกอะไร คุณแม่ก็ได้โยนหญ้าโยนต้นสับปะรดให้ทานแล้วนะคะ สงสัยคิดถึง เป็นอะไร นาตยาเป็นอะไรคะ คุณแม่ซูมกล้องนะคะ ไม่ได้ไปใกล้เขานะคะ <laughs> ซูมกล้องให้ดูนะคะ นาตยาเป็นอะไรคะ ร้องทำไมคะ ก็กำลังทำความสะอาดให้นะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เก็บทำความสะอาดให้ช่วงเช้าๆ ตรงนี้ที่อยู่กลางคืนนะคะ แล้วของคุณยายก็ยังไม่ทำไม่เสร็จเลย ก็ทำที่กลางวันให้นะคะ ทำความสะอาดให้สาวๆ คุณยายยังไม่ได้กวาดเลย เพิ่งเก็บมูลเสร็จนะคะ ได้ยินเสียงน้องนาตยาร้องไม่รู้เป็นอะไร สงสัยคิดถึงแล้วมั้ง สงสัยคิดถึง คุณแม่ก็โยนหญ้าให้เรียบร้อยนะคะ ทานกันแล้ว เป็นอะไรนาตยาเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร จะเอาอะไรคะ จะมาตรงนี้เหรอ นาตยาจะมาหายางรถเหรอ ซูมให้ดูนะคะ ซูมให้พ่อพ่อแม่แม่ชมนะคะ <laughs> ไม่รู้นาตยาเป็นอะไรร้องเรียก กอด กอดมือมือกอดยางรถนะคะ ดูนะคะ มือ มือ มือเขาจะกอดยางรถอยู่นะคะ แอบ แอบถ่ายดู นาตยาเป็นอะไรแอบถ่ายก่อน แอบถ่ายให้พ่อพ่อแม่ได้ชมนะคะ หู หูกลาง หูกลางสงสัยอยากมาตรงที่กลางวันนะคะ สองวันแล้วนะคะ สองวัน สองวันแล้วที่คุณแม่ไม่ให้ได้อยู่ตรงที่เคยอยู่ประจำกับคุณแม่นะคะ ดูสองสาวทำอะไรกันนะ ก็ได้โยนอาหารให้ทานแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าเช้าสองรอบสามรอบแล้วนะคะ โยนอาหารให้สามรอบแล้วนะคะ อิ่ม อิ่มกันแล้วนาตยาร้อง คุณแม่ก็กำลังทำความสะอาดอยู่ ได้ยินเสียงร้องก็เลยหยิบกล้องมาแอบถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ ความเป็นอยู่ของสองสาว หูเหมือนเขาฟังอะไรนะคะ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ จากครอบครัวของเรานะคะ ในการเป็นอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ คุณแม่ก็ซูมกล้องแอบถ่ายสองสาวนะคะ ทำไมนาตยาร้อง <laughs> ดูแม่วาสนาก็ยืนกับน้องนาตยานะคะ นาตยา นาตยาเป็นอะไรอ่ะลูก ร้องทำไม นาตยาจะกลับมาหายางรถเหรอ อยู่ตรงนั้นก่อน ตรงนั้นก็เย็นสบายเหมือนกัน อยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ เปลี่ยนที่อยู่เนาะ ได้ยินเสียงรถน้องกวางมานะคะ น้องกวางออกไปส่งน้อง วันนี้น้องกวางไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ได้ยินเสียงรถน้องกวางมา <laughs> ได้ยินเสียงรถน้องกวางมา วันนี้น้องกวางก็ไม่มีเรียนนะคะ วันอังคารน้องกวางจะหยุดทุกวันอังคารนะคะ น้องกวางกลับจากเอากับข้าวไปส่งคุณพ่อแล้วก็ไปส่งน้องชายด้วย เห็นน้องกวางมา <laughs> ได้ยินน้องกวางมาคุณแม่เดินมาหาเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็เป็นคลิปเล็กๆนะคะ ถ่ายซูมกล้องดูสองสาวของเราในความเป็นอยู่นะคะ ขณะที่คุณแม่ไม่อยู่ด้วยนะคะนาตยาร้องเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ซูมกล้องให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ คุณแม่ย้ายที่อยู่ไป สองสาม วันแล้ว ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรโดดเด่นก็ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่เข้ามาชมจนจบนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ คุณแม่ก็จะพยายามทำคลิป ขึ้นมาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ ได้ชมเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็เป็นการซูมถ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะ ของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ